สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพาไปใน Shopee Candy ด่านที่ แปดร้อยสามสิบสี่ นะครับ สี่หมีที่ต้องหากับ สามสิบหก คุกกี้ที่ต้องทำลายให้มา ยี่สิบห้า หมู หาไอเทมพิเศษก่อนนะครับ ซึ่งไม่เจอเลย อือหือ
คือตี
ลงจากหลักสีอีกหนึ่งลูกครับ อือหือ อือหือ เหลืออีกหก อีกหกหมูนะครับ กับอีกสามหมี แล้วก็หนึ่งคุกกี้ที่เหลือลุ้นกกจากหลักสีอีกลูกหนึ่งดีกว่าครับ อือหือ ได้มาแล้ว เหลือสองหมีนะครับ ปลาน้อยก็จะจบเลยหรือเปล่า โอ้โห ยังจบไม่ได้นะครับ มีปลาน้อยอีกตัวกันอุ่นใจไว้ก่อนครับ เก็บสีน้ำเงินเล่นไปก่อน อือหือ โอ้โห ผมจากหลักสีก็ยังมาอีกหนึ่งลูกนะครับ เก็บสีฟ้าเล่นไปก่อนอีกทีหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สามดาวเรียบร้อย เจอกันใหม่ด่านหน้าครับผม คลิปหน้า